สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมด้านะคะใน Rags to Riches นะคะ กับภารกิจหาเงินกับดาวซิกแซมค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เขามาขายพืชผักสวนครัวของเขานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เขาไปกินอาหารเช้าค่ะ หลังจากเมด้ากินเสร็จนะคะพี่เอมี่จะพาเมด้าไปพักร้อนค่ะ เพราะว่าเราจะไปที่สวาโดลาดาค่ะ ไปกับคินไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่านะ ไปคนเดียวดีกว่านะคะ คือถ้าคินไปก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้ โอเค ก็คือที่นี่นะคะเซอร์วาโดลาดา มา ทีนี้เราต้องเลือกที่พักอาศัยค่ะ แต่แบบ โอ้โห มีแต่ที่แพงๆทั้งนั้นเลยอะ ที่นี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อวันนะคะ เออ ที่นี่หกหูหกร้อยกว่าเหรียญแน่ เดี๋ยวก่อน อืม ตรงนี้น่าจะถูกสุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ พี่เอมี่ให้เขาพักที่นี่ โอเค แค่วันเดียวก่อนมะ วันเดียวก่อนนะคะ ลองดูก่อน โอเค อ่า มาถึงแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยเนี่ย เราเข้าไปดูในบ้านหน่อยสิว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ อ๋อ เป็น เป็นบ้านชั้นเดียวนะ มีที่นอนตรงนี้เลยนะคะ ก็โอเค มาถึงเราจะค้นหาเลยไหม เดี๋ยวพี่เอมี่ให้ ให้เขาไปที่นี่ดีก่อนดีกว่า มันเป็นธรรมเนียมค่ะ เราต้องมาที่ตลาดก่อนนะ เดี๋ยวแล้วตลาดอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไง เพราะว่าเราต้องมาซื้อของค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปในป่าเราต้องมาซื้อมีดด้วย คือเขาบอกว่าเราต้องหาอุปกรณ์ติดตัวไว้ด้วยนะคะ สำหรับออกสำรวจป่านะ ไม่ว่าจะเป็นแบบมีดพกหรือว่าสเปรย์พวกป้องกันพืชร้ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่ค้าน่าจะยังไม่มา ให้เมด้ามาหาของกินก่อนดีกว่า มาลองดูอาหารพื้นเมืองกันก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง เฮ้ย มีกล้วยกล้วยทอดด้วย ถาดกุ้ง พวกนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่า อาหารพื้นเมืองอ่ะ ชื่อแปลกๆ พี่เอมี่ไม่แน่ใจนะ โอเค ลองกินสักอย่างนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเวลา แล้วก็ อุ๊ย นี่ไงแม่ค้ามาแล้ว โห มาเพิ่งมาเจ้าเดียวเองอ่ะ นี่ไงเราต้องซื้อพวกนี้ด้วยอ่ะ สเปรย์เนี่ย ยาไล่แมงมุม มีดนะคะ นี่ไงมีดต้องซื้อ โอเค อุ๊ย นี่ไงมีดอกอะไรด้วยอ่ะ โอ้ย นี่ไงดอกกุชแมเนีย เราต้องเก็บสะสมด้วยนะคะ โอเค เมด้า กินเสร็จยัง อ่ะ เมด้ากินเร็วๆ คุยอีก โอเค เมด้ามาซื้อของดีกว่านะคะ ซื้อเลยจ้า เร็ว มีดด้วยนะคะ คือต้องซื้อหลายอย่างมากเลย ซื้อขนมปังไว้หน่อยไหม แซนด์วิชพร้อมทาน อุ๊ย แมลงเยอะ อ่ะ ซื้อมีดร้านนี้ด้วย แล้วก็ซื้อดอกอันนี้ด้วยนะคะ ซื้อเลย เมด้าไปซื้อร้านนู้นด้วยจ้า เรียบร้อยนะคะ เมด้าซื้อของ ซื้อมีดเราต้องซื้อไปเยอะแค่ไหนอะ ซื้อไปเผื่ออีกอันนึงไหม มันราคากี่เหรียญ อุ้ย ร้อยยี่สิบเหรียญ แพงเหมือนกัน ตะกี้เมด้าซื้อไปกี่อันแล้วนะคะ โอ้ย ซื้อไปทั้งสามอันแล้วว่า โอเค งั้นพอแล้ว เออ สเปรย์ไล่แมงมุมก็ซื้อไปสามกระป๋องแล้วนะคะ โอเค เราจะสำรวจทางไหนก่อนล่ะทีนี้ ให้เมด้าเดินออกมานี่ไหม ตรงนี้มีอะไร ไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น โอ้โห มีที่ปิ้งย่างด้วย มีบ่อตกปลา มีที่ตกปลานะ ตรงนี้มีห้องน้ำ ต้นกล้วยนี่เราเก็บได้หรือเปล่า รู้สึกเมน เอ้ย นี่ไงเจอแล้วนะคะ มาขุดอันนี้ก่อนเลย เมด้าเร็ว คนอื่นเขาไม่ขุดกันหรอ หรือเขามองไม่เห็น <laughs> ให้เมด้ามาขุดก่อนเลยนะคะ ประเดิม ดูซิได้อะไร ได้ของสำคัญไหมอะ เย้ ยังไม่เคยได้ด้วย ทับทิม ทับทิมที่ตอนแรกเราจะไปซื้อใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าเรามีแล้ว เรายังไม่มีไม่ใช่หรอ ยัง เพราะถ้ามีมันต้องเด้งขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ดีใจจังเลยนะ เฮ้ย มีแมวด้วย แมวตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อไทเกอร์ เอาตกลงเป็นแมวหรือเป็นเสือ <laughs> แนะนำตัวเขา โอเค ให้เมด้ามาแนะนำตัวหน่อยนะคะ หวัดดีเจ้าไทเกอร์ ขออาหารหรอ เราไม่มีอาหารให้เขาว่ะ ฉันไม่มีอาหารหรอกนะ โอเค เรามาดูตรงอื่นต่อดีกว่า ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่จะให้เมด้าเดินทางต่อค่ะ เพราะว่าคือมันมีทางที่ที่เมด้าต้องไปนะ เมด้าต้องเดินทางมาที่ตรงนี้ก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นการเดินทางนะคะ เราต้องมาที่นี่ก่อนนะ เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ โอเค เมด้ามาเลยจ้า อ่า มาถึงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะให้เมด้าเริ่มสำรวจเลยนะ โอเค เฮ้ย มันต้องเข้าไปข้างในนี้หรอ ใช่ไหม ใช่สิ เปิดเส้นทางด้วยมีดนะคะ เรามีมีดอยู่แล้วนะ ป่ะ เข้าได้ เย้ เมด้าเข้าไปแล้วนะ แล้วไงอ่ะ แล้วเราเข้าไปกับเมด้าได้ไหมอ่ะ เมด้าหายไปเลย <laughs> เมด้าอยู่ไหนอ่ะ โอเค เขาบอกว่าสล็อตมาจากไหนแล้วเนี่ย เออ เราควรปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะคะ หรือว่าหลอกล่อ เออ เอ้ย ปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละ โอเค อ่า นี่ไงเราได้เข้ามาแล้วนะ เฮ้ย แมลงอะไรเต็มเลยดูสิ เราเก็บได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้ <laughs> โอ้โห แมลงบินเข้ามาเต็มเลยนะคะ นี่ไงมีต้นอะไรอ่ะ ต้นอะโวคาโด เก็บเลยจ้า เข้ามาถึงก็ได้เก็บของเลยนะคะ ดีจัง เดี๋ยวอะโวคาโดเราเคยมียังอ่ะ น่าจะยังนะพี่เอมี่ว่า นี่ไงเห็นไหม เย้ โอเค โอเค มีทางข้ามด้วยนะ ซึ่งแบบสูงมากๆ อุ้ยนี่ไง ข้าข้ามไปทางนี้นี่มีของให้หาด้วยค่ะ โอเค เมด้าเดินข้ามมาแล้วนะคะ สบายมากเมด้าบอก เอ๊ มาเราขุดของเลย เราเจอของแล้วเราต้องขุดทันทีนะคะ เราจะได้อะไรไหม เมด้าบอกอย่าเจอกะโหลกนะ คือขุดนี่ก็ใช้เวลานานมาก เอาได้อะไรอ่ะ เป็นก้อนดินโบราณคดีนะคะ ซึ่งเราต้องมีโต๊ะสำหรับวิเคราะห์นะคะ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เราเก็บเราขายได้ไหมอะ เราขายได้แค่ยี่สิบสี่เหรียญ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเราวิเคราะห์ดูนะ มันอาจจะได้แบบ ได้ราคาสูงก็ได้ ปาขึ้นไปบนนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือไม่ได้เจอแมงมุมอ่ะ นี่ไงอีเต็มเลย <laughs> โอ้โห ดีนะที่มีสเปรย์ไล่อ่ะ ไม่งั้นน่ะ โดนกัดปะเนี่ย เจอประตูอีกแล้วนะคะ เราต้องเข้าไปในประตูนี้อ่ะ โอเค เปิดเส้นทางจ้ะ การเปิดเส้นทางคือการตอบคำถามไม่ถูกอ่ะ พี่เอมี่แบบกลัวจังเลย <laughs> กลัวจะตอบคำถามผิดแล้วเมด้าเข้าไปไม่ได้ อ่า โอ้ย กว่าจะเข้าไปได้นะคะ โอเค เขาถามว่าจุดตั้งแคมป์ที่ถูกทอดทิ้งนะคะ เราทำไงดีอ่ะ หนีให้พ้นจากจุดตั้งแคมป์นั้น หรือว่ากวาดสายตาไปแบบเรียบๆ กวาดสายตาแบบเรียบๆแล้วกันนะคะ โอเค อ่า ได้เข้ามาผ่าน อุ้ย โอเค สำรวจก่อน เออ จะได้ต้นไม้อะไรแปลกๆไหมอะ เจอกองดินอีกแล้ว กองแบบนี้นะคะ ถ้าเราขุดนะ ส่วนใหญ่มันจะได้เป็นสมบัติโบราณนะคะ ซึ่งสำหรับเมด้าอาจจะไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าเราก็ขายได้ค่ะ ไม่เป็นไร โอเค ได้อะไรอ่ะ นี่ไง เครื่องราง ได้เครื่องรางนะคะ เครื่องรางเกี่ยวกับลามาอ่ะ อุ้ยขายได้ตั้งร้อยสี่สิบสามเหรียญแน่ เก็บไว้ก่อนนะ เมด้าทำไมอ่ะ เศร้าอะไรนี่ มีคนเดินผ่านด้วยนะคะ นี่ไง เมด้ามาขุดสมบัติก่อน อ่ะ ขุดไป ขอให้ได้ฟอสซิลเหอะ ได้อะไรอ่ะ มันไม่ขึ้นน่ะ ว่าได้อะไรอ่ะ อ้าว หรือว่าไม่ได้อะไรล่ะ <laughs> ฟอสซิลก็ไม่ใช่นะคะ ไม่เห็นขึ้นเลยว่าได้อะไร โอเค ไม่เป็นไร เมด้าเดินต่อไปอย่างเศร้าๆ <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอเมด้า นี่ไงเจอประตู อ้าว เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้จ้ะเมด้า เดี๋ยวมันมีทางอื่นอีก นี่ไงเมด้ามาเข้าทางนี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะ คือพี่เอมี่ไม่รู้ว่าจะให้เธอกลับไปพักที่พักดีหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า เข้าไปได้แล้วค่ะ มาคำถาม ไข่ลึกลับ โอ้โห เจอไข่ลึกลับนะคะ คือทิ้งไข่ไว้ที่เดิมหรือว่า ตรวจสอบไข่แปลกประหลาด ตรวจสอบไข่แปลกประหลาด พี่เอมี่ว่าตรวจสอบหน่อยดีกว่านะ โอเค ไข่ต่างดาว เฮ้ย เมด้าเดี๋ยวก่อน เธอเจอญาติเธอป่ะ อุ๊ย อุ๊ย ไข่ต่างดาวแล้วแบบมันทำให้เมด้าเน่าเลยอะ งั้นเมด้ากลับบ้านไหม งั้นก็เดี๋ยวให้เมด้ากลับไปชำระล้างร่างกาย แล้วก็นอนหลับพักผ่อนที่บ้านพักของเธอก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลุยกันต่อค่ะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมด้านะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ